สวัสดีครับ จ่านัท ลัดเลาะครับผม คลิปนี้ที่มาอัปเดตบ่อกบของเรานะครับ เป็น E เป็น อี พี ที่สองครับผม <laughs> ผมไปซื้อฮวกมาประมาณสองโลครับครับพี่น้องแล้วบัดนี้ใส่เบ็ดบ่ทันครับ ตัวใดที่มันออกขาครับผม ผมสิมาปล่อยเบิดเลยครับพี่น้องเอาไปมามันเหลืออยู่ซ้ำนี้ครับ <laughs> มาเบิ่งกบของเราครับ <laughs> นี่เห็นไหมครับพี่น้อง <laughs> เหลืออยู่ซ้ำนี้แล้วพี่น้องครับ จากสองโลครับผม ไปครับไปเบิ่งไอ้บ่อกบของห้องครับผมนี่ครับอยู่ทางหลังครับ มาเบิ่งพร้อมๆกันครับ อ่าบทนี้นะครับ บทนี้ ก้าวข้อนี้ครับผม เห็นไหมครับ <laughs> ผมมาปล่อยเป็นฮวกเลยครับผมไม่ได้เป็นกบนะมาปล่อย เดี๋ยวย่างมือนี้ก่อน อันนี้ผมกับปลูกหมักพริกเพิ่มครับพี่น้อง ปลูกหมักพริกเพิ่ม ยามมาขึ้นนี่มันจะออกมาเต็มเลยครับพี่น้องออกมาขึ้นมานี่ครับผม ขึ้นมาเต็มเลย อันนี้ก็ <laughs> หุ่นครับ <laughs> เอาไปไล่นกครับผม โอ้ยามมื้อเช้านี่ตื่นขึ้นมานกเต็มเลยพี่น้องเอ้ยต้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะ ที่เรากับไข่แน่ครับมันก็ย่านไป อยู่ นี่ครับผม ว้ายนี่ครับมาอัปเดตครับ ไปเสร็จแล้วมาโชว์ตัวพี่น้องเบิ่งจากตัวหน่อย อ่าพี่น้องครับพี่น้อง เห็นบ่ กล้องโฟกัสโฟกัสอืมบ่โฟกัส นี่นะครับกบน้อยของเฮาครับผม เอามาปล่อยตั้งแต่เป็นฮวกครับพี่น้อง นี่ครับหางยังยังอยู่ครับ ปล่อยได้ประมาณจาก อาทิตย์หนึ่งครับผม ประมาณนี้แหละผมจำไม่ได้ประมาณนี้แหละ นะครับ บางตัวกับ บางตัวกับหาง หลุดไปแล้วพี่น้องผม <laughs> นี่ครับอัปเดตครับผม อันนี้เกียร์เงี้ยแล้วครับพี่น้องเพิ่งเกียร์เงี้ยไป เป็นอาหารฮวกครับผมอาหารฮวกอาหารเม็ดน้อยครับ อ่ามือละเทียครับ อ่าเห็นชัดๆพี่น้อง กบน้อยผม <laughs> เอามาปล่อยตั้งแต่เป็นฮวกครับ เนี่ยตัวนี้เห็นหางอยู่ โลนึงนี่ประมาณเท่าไหร่ตี เอ๊ะประมาณ ผมนับเบิ้งคร่าวๆได้พี่น้องครับกับบ่ได้เป๊ะปานใดดอก ประมาณ คัน ผมซื้อมานี่ประมาณห้าร้อยกว่าตัวครับกิโลนึงครับผม ห้าร้อยกว่าตัวซื้อมาสองโลก็เป็นพันหมดละเบิดเนี่ย แต่ว่ามันขึ้นเหลือสักนี้พุ่นนะ <laughs> ครับประมาณนี้ครับ จุ่มนึงก็อยู่นี่ ซุ้มก้อนหน้านี้น่าจะตัวใหญ่แล้วพี่น้องนะมันน่าจะเป็นรุ่นนี้ครับผม ก้อนหน้านี้ที่ผมว่าผมมามาปล่อยก้อนหน้านี้ครับ น่าจะน่าจะรุ่นนี้ครับผม ตัวใดมันฉีดื้อฉีดื้อเนี่ยก็บ่บ่ลงน้ำครับพี่น้อง โอ้สิอยู่เสียพี่น้องไปแล้วไปแล้วเห็นปะ นี่นี่ไปแล้ว นี่นี่ครับ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยว เห็นหลายตัวอยู่ด้วยพี่น้องนี่ตัวตัวหนึ่งมาได้เนี่ย อันนี้ตัวเย็นนะครับน่าจะเป็นชุดก้อนที่ผมเอามาปล่อยครับผม ไปแล้ว นี่ครับ เบิ่งทรงครับพี่น้องบ่แม่นกบเลี้ยงน้อยนะครับเบิ่งทรงตัวมันครับ อ่าเป็น เลี้ยวๆยาวๆครับผม ปานว่าแม่นกบเลี้ยงนั่นแหละ <laughs> เลี้ยงแบบธรรมชาติครับพี่น้อง ตายกันแล้วแต่มันครับผม <laughs> ถามว่าตายบ่มันก็ตายครับพี่น้องแต่ผมไม่ได้เอาออกครับ เห็นตัวตายตายอยู่ อ่าลำมือตื่นเศร้ามากอะเห็นตัวตายก็ตายอยู่ครับผม แต่ผมไม่ได้ออกครับผมปล่อยปลาไหลพร้อมครับพี่น้องปล่อยปลาไหล พอตัวตายตายนี่ปลาไหลสิมากินครับ เออกัดเลี้ยงง่ายขึ้นกันครับกบ <laughs> คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องข้ามาเบิ่งนี่ฮวกครับ <laughs> ได้เป็นกบน้อยละ นี่ครับจังจังสีพี่น้อง เป็นหางอยู่เด้อครับเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว มานี่เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ เป็นหางอยู่ครับผม ตัวนี้ก็มาอยู่เทิงนี่ ชีดื้อชีดื้อแน่ก็เลย อยู่นี่ปลานี่ก็หลายครับนี่ปลา ผักอันนี้ครับไอ้ ผักกันกันจองของห้องครับหลายกันครับนี่ในปลาเนี่ยครับ <laughs> มีตัวเดียวครับเนี่ย <laughs> กบครับ โอ้คือธรรมชาติครับพี่น้อง ตัวนี้ใส่ นี่ครับผม ไปแล้วไปใส่แล้ว โอ้แค่คัก ขนาดกบเลี้ยงแท้ๆก็ได้ ผมมองงามมะพร้าวแห้งมากพี่น้อง พอได้ เห็นมันพอได้ส้นผมนะ ปัญหาเมื่อใดผมไปเขาเว้นเขาย้ำ ยานนกยังมากินพี่น้อง เออมันกินยากๆนกก็ได้ ไว้ทีละพี่น้อง แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยเด้อ ครับผม แบบนี้แหละ คลิปนี้กะสั้นๆนะครับพี่น้องครับผมมาอัปเดตด้วยสิครับผม อัปเดตบ่อกบของเราครับ เดี๋ยวว่านท้ายตอนนี้เราที่บ้านจะนัดเอากบนี้มาปล่อยกันที่บ้านไปเลี้ยงแท้ล่ะ <laughs> พลคนมาที่สงสัย <laughs> ครับเพื่อได้มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญครับกดติดตามครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องจ่านัทลัดเลาะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ